ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ประกอบด้วย 12 หมู่บ้าน ประชากร 5,433 คน 1,752 ครัวเรือน มีเนื้อที่ประมาณ 32.45 ตารางกิโลเมตร หรือ 32,784 ไร่ เป็นพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง โดยนายสานิตกล้าแท้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทองเป็นผู้บริหารท้องถิ่น นายสมบัติลองจำนง เป็นกำนันประจำตำบลโพนทอง ภายใต้การตรวจตราและจัดการปกครองตำบลและหมู่บ้าน ของนายวรสิทธิ์พุทธจีบ นายอำเภอเมืองชัยภูมิ ตำบลโพนทองเป็นตำบลเข้มแข็งที่ภาคีการทำงานทุกภาคส่วนให้การยอมรับ ผลการดำเนินงานของตำบลโพนทองประกอบด้วย 3 มิติดังนี้ มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองชัยภูมิ มีการส่งเสริมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปลูกพืชผักสวนครัวไว้เพื่อบริโภคเองในครัวเรือน ซึ่งทุกหมู่บ้าน มีการปลูกผักสวนครัว ปลูกสมุนไพร การเลี้ยงสัตว์ มีการถนอมอาหารและการแปรรูปอาหาร มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน และมีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เริ่มจากผู้นำต้องทำก่อน ขยายผลสู่ทุกครัวเรือน ทุกหมู่บ้านในตำบล สามารถแบ่งปันอาหารให้คนในชุมชน เช่น กิจกรรม 1 ตำบล 1 ถนนกินได้ ถนนแคนาหมู่ 7 กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทองร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำท้องที่และภาคีเครือข่าย มีการปลูกไม้ผลบริเวณรอบหนองใหญ่และบริเวณอ่างหินลับมีด กิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ โครงการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมถึงการบริโภคอาหารปลอดภัย โดยการได้รับการสนับสนุนจากภาคีการพัฒนาด้านสาธารณสุข ได้แก่กิจกรรมโครงการวันล้างมือโลก องค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง อบรมให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการล้างมือที่ถูกวิธี กิจกรรมเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยการปลูกผักไว้ประกอบอาหาร กิจกรรมตรวจสอบและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบอาหารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยที่ผลิตจากธรรมชาติ สร้างความปลอดภัยในอาหาร ด้านความมั่นคงในชีวิต ข้อมูลจปฐปี 2565 ตำบลโพนทองมีการประกอบอาชีพและมีรายได้ คิดเป็น100% ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบล และมีการเก็บออมโดยการออมภายในหมู่บ้าน เก็บออมเงินในรูปแบบต่างๆ มีการออมเงินผ่านทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้าน โครงการขยะทองคุ้มครองชีวิต ประชากรในตำบลโพนทอง มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย คิดเป็น 100% หลังจากการสำรวจและได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ มีการอบรมเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ การแจ้งข้อมูลข่าวสารด้านภัยพิบัติผ่านช่องทางต่างๆ การติดตั้งถังเคมีดับเพลิงเพื่อใช้บรรเทาเหตุกรณีเกิดอัคคีภัย กิจกรรมการซักซ้อมแผนป้องกันเผชิญเหตุร้ายในโรงเรียนอนุบาลอบต.โพนทอง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโพนทองร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ ด้านความสามัคคีปรองดอง ตำบลโพนทองมีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน การทำกิจกรรมวันพัฒนา กิจกรรมจิตอาสาจำนวนมากกว่า 12 กิจกรรมต่อปี มีความสามัคคีของคนในตำบล เช่น กิจกรรมการตั้งจุดตรวจบริการประชาชนในหมู่บ้านในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ กิจกรรมการเยี่ยมเยียนซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือนยากจน กิจกรรมจิตอาสาจัดทำแผ่นยางชะลอความเร็วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ กิจกรรมการเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุพร้อมมอบของใช้ที่จำเป็น ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีกิจกรรมที่มอบโอกาสให้สมาชิกในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเช่น เวทีประชาคม เวทีการจัดทำแผนพัฒนา แผนชุมชน เวทีประชาธิปไตย100% คนในชุมชนปฏิบัติตามสิทธิและหน้าที่ของพลเมือง โดยไม่เห็นแก่อามิสสินจ้าง ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด ตำบลโพนทองมีการส่งเสริมป้องกัน ลด ละ เลิกอบายมุขและยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมเช่น กิจกรรมงานศพปลอดเหล้า กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน โครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนภายใต้กิจกรรมปลูกปั้นผู้นำเยาวชนพันธุ์ใหม่ กิจกรรมสภาเด็กและเยาวชน องค์การบริหารส่วนตำบลโพนทองจัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดสานสัมพันธ์เยาวชนในพื้นที่ ด้านการบริหารจัดการชุมชน ตำบลโพนทองมีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชนได้แก่ ข้อมูลจปท กชช2ค แผนชุมชนและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยชุมชนเช่น การคัดแยกขยะ โครงการขยะทองคุ้มครองชีวิต
ครับที่เห็นบรรยากาศอยู่นี้ก็คือการ รับซื้อขยะทองคุ้มครองชีวิตนะครับ จากพี่น้องทุกหมู่บ้านนะครับ เป็นกองทุนนะครับเพื่อคุ้มครอง ขณะนี้เนี่ยจากปี 64 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณเกือบ 400,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเริ่มมีความมั่นคง แล้วก็จะมีสวัสดิการหนึ่งให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นการคัดขยะนะครับ ไม่ให้มีการขยะตกค้างในตำบล
ผู้นำในตำบลโพนทอง ดำเนินการขับเคลื่อนรณรงค์การทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เคาะประตูบ้านขอความร่วมมือทุกบ้าน ทำถังขยะเปียกในครัวเรือน เพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ชมรมผู้สูงอายุตำบลโพนทอง มีการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการฝึกอาชีพเสริม หรือเป็นแกนนำด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี นอกจากนี้ มีกิจกรรมจากการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีได้แก่ การฝึกอบรมอาชีพการทำปลาร้าและไข่เค็ม การฝึกอบรมอาชีพการทำขนมทองม้วนขนมทองพับ โครงการความร่วมมือการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการลดโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ตำบลโพนทองมีส่วนร่วมกับนโยบายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้วิเคราะห์และวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนทุกมิติ เพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด และการติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง ด้านแหล่งทุนชุมชน กองทุนชุมชนในตำบลโพนทอง มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลจำนวนทั้งสิ้น 33 กองทุน โดยบริหารตามหลักธรรมาภิบาลคิดเป็น 100% มีกิจกรรมการให้บริการของกองทุนชุมชนที่เกิดประโยชน์ในวงกว้างได้แก่ กิจกรรมฌาปนกิจสงเคราะห์ กิจกรรมบริการฝากถอนเงิน ในกองทุนชุมชนต่างๆของทุกหมู่บ้าน กิจกรรมบริการสินเชื่อเพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อใช้เป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ กิจกรรมสวัสดิการเกิดแก่ทุกพลภาพ การให้ทุนการศึกษา การสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆในหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลโพนทองมีกลุ่มการผลิต กลุ่มการแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้แก่ กลุ่มข้าวกล้องงอก กลุ่มแปรรูปอาหาร กลุ่มปลูกผักปลอดสาร กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มขนมไทย กลุ่มทองม้วนมีสุข กลุ่มสัมมาชีพชุมชนผ้าทอมือ กลุ่มจักสานที่มีการต่อยอดแปรรูปผลิตภัณฑ์ มีสถานที่วางจำหน่ายบริเวณตลาดนัดชุมชนหนองใหญ่ ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชน มีกลุ่มต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพสินค้า พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค มีการจัดตั้งที่ทำการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ ทั้งการจำหน่ายณที่ทำการกลุ่ม การออกบูธนิทรรศการต่างๆ เช่น งานโอท็อปเมืองทองธานี ออกบูธของหน่วยงานต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ เป็นการเปิดโอกาสในการสร้างการรับรู้ผลิตภัณฑ์ของตำบลโพนทองอีกด้วย มิติด้านความยั่งยืน ตำบลโพนทองมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ทั้งด้านความพอประมาณ ด้านความมีเหตุมีผล และด้านการมีภูมิคุ้มกัน เช่น การปลูกพืชผักสวนครัวไว้เพื่อบริโภคเองในครัวเรือนไม่น้อยกว่า 10 ชนิด และในปัจจุบันขยายผลการปลูกผักสวนครัวในตำบลอย่างน้อย 30 ชนิด มีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ศาลารวมใจบ้านโพนทองหมู่ที่ 12 เป็นแหล่งศึกษาดูงานและเป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ มากกว่า 5 ครั้งต่อปี แหล่งเรียนรู้กองจิตสวนเห็ดหมู่ 12 โดยผู้ใหญ่บ้านเปิดให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงาน ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้แก่ กิจกรรมปลูกต้นไม้รอบบริเวณหนองใหญ่ กิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำหนองใหญ่โมเดล กิจกรรมการปรับภูมิทัศน์ในหมู่บ้านและชุมชน กิจกรรมขุดลอกสิ่งอุดตันท่อระบายน้ำในตำบล กิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเพื่อสร้างพื้นที่ป่าในตำบล ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ตำบลโพนทอง มีการบริหารจัดการขยะที่ดี โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทองมีโครงการขยะทองคุ้มครองชีวิต ดำเนินการทั้ง 12 หมู่บ้านด้วยการรับซื้อขยะที่คัดแยกประเภทแล้วจากประชาชนในตำบล โดยดำเนินการรับซื้อเป็นประจำทุกเดือนพร้อมกับการจ่ายเบี้ยยังชีพ เป็นการส่งเสริมการคัดแยกขยะในครัวเรือน โครงการขยะทองคุ้มครองชีวิต จะเป็นการสะสมเงินออมในรูปของการช่วยเหลือเมื่อเจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาล
ใครเจ็บป่วยได้เข้าโรงพยาบาลผู้ที่เป็นสมาชิกขยะทองคุ้มครองชีวิตนี้ก็จะได้ค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลคืนละ150 บาทคนเฝ้าก็ได้150 บาทต่อคืนนับว่าเป็นโครงการที่ดีนอกจากบ้านเมืองเราจะสะอาดแล้วเรายังได้สวัสดิการส่วนนี้ด้วยค่ะ
ตำบลโพนทอง ได้รับรางวัลยกย่องด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดังนี้ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านเกณฑ์การประเมินความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามโครงการจังหวัดสะอาด รางวัลองค์การบริหารส่วนตำบลจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อท้องถิ่นและชุมชนน่าอยู่ และรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน90%ขึ้นไป ตามโครงการประกวดสุดยอดท้องถิ่นจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง ตำบลโพนทองมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน ที่เป็นคลังภูมิปัญญา เป็นแหล่งเรียนรู้สืบทอดอัตลักษณ์และค่านิยมของชุมชน มีการใช้ประโยชน์ศูนย์เรียนรู้ของชุมชน มากกว่า70%ของหมู่บ้านทั้งหมดในตำบลโพนทอง ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา ตำบลโพนทองมีการเชื่อมโยงเครือข่ายผ่านการประชุมสานสัมพันธ์ท้องที่ท้องถิ่นสัญจร เพื่อชี้แจงและหารือแนวทางการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานท้องที่ ท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนตามโครงการตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจัดกิจกรรมตามมิติความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มีการเชื่อมโยงเครือข่ายที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชน จนบรรลุเป้าหมายตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง